สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือ Epic Treasure นะครับผม ก็เป็นเกม แนว turn-based มั้ง <laughs> แต่ว่ามันเป็น auto เราไม่ต้องเล่นอะไรมากมาย แค่อัพตัวละครให้มัน เก่ง ก็พอนะครับผมมาในธีมของ อ่า One Piece นะครับผมเป็นแฟน One Piece ก็จัดไปครับโหลดด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับผม ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูระบบการเล่น กันเลยแล้วกันนะฮะ อ่าโอเคมาแล้วนะครับผมเนี่ยไง ทีมของยี่ดีรูบี้ทั้งนั้นเลยนะครับตัวเกมการเล่นครับผมเรามีหน้าที่แค่ไปเนี่ยไปที่ Adventure นะครับผมเดี๋ยวจะคิดไม่ออกเขากดนี่เลยก็ได้ทำ quest ตามนั้นนะครับอ่ะเราไปที่ Adventure ไปดูด่านกันนะครับผมนี่คือด่าน Arlong Park นะครับผมนี่อยู่ที่ Arlong Park นะครับมันก็จะมีในเรื่องของ auto เล่นให้ด้วยหมายความว่า ก็คือถ้าเราไม่ได้เล่นเนี่ยมันก็จะสะสมมันก็จะต่อสู้อัตโนมัติให้เรามีหน้าที่แค่เข้ามา กดนะครับแล้วก็รับของพวกนี้ไปนะครับอ่ะ อันนี้เราเข้าไปเล่นครับผมจัดทีมมาเรียนให้เรียบร้อยวิธีการจัดทีมกดคลิกคลิกคลิกครับ จบ จะเอาใครเข้าจะเอาใครออกก็จัดไป นะครับส่วนตรงนี้มันเป็นคล้ายๆแบบ bonus effect อ่ะเออ aura effect อ่ะก็ตามนี้ หก member from อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวลองแบบอันเดียวกันได้ไหม มีอะไรเยอะสุดวะ นี่ ชึบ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  ชึบ หมด เนี่ยอย่าง <coughs> ห้า member เหมือนกันหก member เหมือนกันก็จะได้ ได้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 ค่าโบนัสตรงนี้ไปนะครับ แต่ถ้า อันนี้ไม่มั่นใจนะว่าถ้า ถ้าจะเอาทั้งหกอันนี้เลยเนี่ยมันจะได้โบนัสหมดนี่เลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูมีมีมีครบป่ะไม่รู้ ชึบชึบทับทับทับ นี่ ขาดอินไปอีกหนึ่ง เนี่ยมันจะได้แค่อันนี้นะครับแล้วก็โบนัสด้านล่าง เออ นะครับก็ก็ลองดูแล้วกันว่า อันไหนมันดีกว่าไม่ดีกว่า อันนี้แล้วแต่แล้วกันนะ นะครับผมแต่ผมจัดตามความชอบแล้วกันนะครับผมตอนนี้มันมีตัวละครแค่ไม่เท่าไหร่ นะครับนี่ support อยู่ด้านหลังอาจัดไปครับ fight ได้เลยตัวเกมครับผมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ auto อย่างเดียว นะครับผมเพราะมัน auto อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหม ชัวชัว สร้างอะไรให้ แล้วก็กด R เป็นสอง เนี่ยจบแล้ว เห็นไหมง่ายไหมเออ เออโคตรง่าย นะครับเดี๋ยวก็ทำ quest ทำ quest ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ได้มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่ นะครับ อ่ะดูอีกรอบหนึ่งเผื่อมันเร็วจัง ตัวนี้ยิ่งเร็วใหญ่เลยมีตัวเดียว อ่ะประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไปดูระบบอื่นๆดีกว่า นะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับผม ทีนี้ Avengers ใช่ไหมเอ่ยมี S ด้วยนะครับ อ่ะเอาของนั้นก่อน เฮ้ย กี่ดีห้าดาว ว้าวว้าวว้าว อ่ะให้ดูระบบเพื่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ ระบบเพื่อนครับ อันนี้คือเราส่ง ไม่รู้ว่าส่งหัวใจพวกนี้นะครับหรือจะท้า พี พี ก็ได้ ส่งไปนะครับอันนี้ก็ระบบหาครับ Search ไอ ดี เขาว่าเป็น Friend ไอ ดี นะไม่รู้ชื่อได้ปะ ก็ลองลองดูแล้วกัน นะครับอันนี้คือมีคน เป็นเพื่อนเข้ามาเราจะตอบรับไป นะครับส่วนด้านล่างน่าจะเป็นบล็อกนะ โอ้โหสามสิบหกกันเลยทีเดียว โอเค นี่ด้านล่างอ่าด้านบนเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นแกนไลน์ ก็คือเป็นระบบต่างๆนี่แหละอย่างนี้นะ แปดสิบ นี่ก็อะไรเนี่ย เออถ้าแปดสิบโอเคของสบู่นะ เนี่ยเอาไปใช่ ก็นี้ถึง นั่นแหละไม่รู้ก็อะไร กิลนะครับผมวันนี้ มารีนฟอร์ดใช่ไหมเนี่ย อ่ามี arena นะครับอ่าเข้า arena เลยแล้วกันไปดูก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผม พลัง เราก็เลือกที่แบบสูสี หน่อยดิ โอ้ไม่มีสูสีเลย มาดิ เฮ้ย ไปไปดิ อ่าอ๋อนี่ไงเราจะเลือกอะไรที่สูสีให้นะครับผม ตันปากี้แล้วกันจัดไป จัดทีมครับผม อุ้ยมีห้าดาวด้วยว่ะ คนละสายกันเลยนะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรครับ เอาใส่ได้เหมือนกันนี่ว่าโอเค ถ้างั้นแป๊บหนึ่ง อ่ะเข้าไปดูก่อนแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปอัพตัวละคร โชะโชะโชะ นึกว่าแบบว่าจะถ้าใส่ลูฟี่แล้วจะใส่ลูฟี่อีก อีกอีกอีกตัวละครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ลองใส่ตัวละครเดียวกันแล้วนี่หว่ามันก็น่าจะได้ รอดครับผม ดีใจ เนี่ยห้าดาวหกดาวเลยให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันว่าการมันเป็นยังไง ไอ เอส ทีเดียวรู้เรื่อง ว้าวโอ้เรียบร้อยโอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ผีพี่ผี นะครับพี่เขาก็ไม่ได้เลือกตัวละครที่ใกล้เคียงให้กันเลย อ้าวอ๋อใช่ไหมยี่ห้าหมื่นกว่าอ่ะลองดูอีกทีดิ มาดิครับ ดูซิว่าจะเจอทีมอะไร โอ้โห ที่ดีหกสิบ อืม เลือดเด้งเองเหรอโหชัปเปอร์โหดว่ะ ไม่สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ได้อีกแล้วนะฮะทุกคน ว่า skip ได้ไหมเนี่ยเราเลเวลแปดสิบไปเลยทีเดียว ยาวๆนะครับอ่าดูมีระบบการแพ้ทางด้วยลืมบอก นะครับผมแล้วบังทำไม นี่มีระบบการแพ้ทางด้วย นะครับตามนี้แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ buff แล้วก็ติด buff อะไรอย่างเงี้ย นะครับผม โอเคแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะออกดีกว่าครับไปทำการทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าอันนี้ก็เรียกว่าห้าห้านะแล้วก็ All Star แปดสิบนะครับผม ก็กันยาวนานเลย อันนี้เป็นระบบหา หาของให้ไว้อัพตัวละครนะครับ Smash ได้ไหม Smash โอ้สบายครับ Smash ไม่ต้องดูคือเพราะว่ามันเข้าไปก็เหมือนกันแหละถูกไหม อันนี้เอาเงินนะครับอ่าหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น หอคอย คล้ายๆหอคอยแหละมันก็จะเป็นชั้นๆๆขึ้นไป นะครับได้รับของรางวัลนู่นนั่นนี่ สองร้อยกว่าชั้นบ้าบอ <laughs> อันนี้สามสิบนะไปลองดู โอเคนะอย่างเข้าไม่ได้กิลก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ ล็อกอินไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกิลแป๊บหนึ่งไม่ได้เข้าดู โอ้ยังไม่มีใครรับเลยจ้ะช่างมันนะครับตามนั้นก็เข้าไปจอยเอาแล้วกัน รับต่อมาครับเป็นไอโมเรียนะครับตรงนี้คือ ขายนั่นแหละ นะครับไม่อยากขายก็ล็อกไว้ นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดคลิกเลยก็ได้ จากนั้นก็กดเน มันจะทำการขายและเป็นวิญญาณวิญญาณนะครับวิญญาณเอาไว้ทำอะไรครับกดนี่เลย นี่ครับผม ขายที่ไม่ใช้ฮะแล้วก็มาซื้อพวกนี้ระดับแรง A ครับผมอ่ะเป็นไง ประมาณนี้แรง A อะไรอย่างนี้ สมจีอย่างนี้ มีกิลด้วยนะครับกิลอย่างที่บอกก็คงจะแบบ ทำภารกิจละมั้งนะครับผมน่าจะเอาของมาแลกได้นะครับ arena ก็เหมือนกันเอามาแลกได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็รีวิวฟรุชนะครับผม นะครับ ปกติใช่ไหม Lucky Spin อ่าโอเค ประมาณนี้ แลกของกันไป อันนี้คืออะไร Reset อ๋อตัวไหนไม่ใช้นะฮะ Reset Level ได้ เออ นะครับ เหมือนแบบว่าไม่พอไปใช้อัพกับคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ reset ได้เลย อันนี้เนี่ยไร้สาระ reset ซะ โอเค เยี่ยมเยี่ยม จากนั้นครับ Hero Fusion ครับผมก็ ต้องมี คืออะไร เรามีอ่ะ ต้องมีตัวนี้เหรอ ถ้ามีตัวนี้แล้วจะมาฟิวชั่นทำไมวะ ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูเปิดไฟจะปอง เออ ตรงฟิวชั่นนี้ผมก็งงเหมือนกัน ชึบ อ๋อ โซ่เทียวสี่ดาวครับ แล้วก็อะไรก็ได้อีกสี่ดาวหกตัว โคตรเยอะนะครับ แล้วก็สามดาวสี่ตัวนะครับ ซึ่งก็ เนี่ยแหละเอามาฟิวชั่นกันนะครับ ถ้าไม่ได้เอาไป ขายก็เอามาฟิวชั่นอย่างนี้ได้นะครับ เพราะตัวละครที่ไม่ใช้นะ เพราะมันก็จำเป็นเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นการสร้างของนะครับผม เช่นเนี่ยแม่เรามีสามอันเราก็กดไปปุ๊บ ของก็ไม่ต้องทิ้งนะ เรามาอัปเกรดไปเรื่อยๆ นะครับ ได้หมด ครับตรงนี้ โอเค ทีนี้ด้านล่างของเรานะครับผมเป็นกระเป๋า นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ พกของของนะครับผมเข้ามามีหน้าที่แค่นี้ครับ กด อ่า เปิดตัวละครอย่างเดียว นะครับเมื่อกี้ขายให้ดูไปเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นฮีโร่นะครับผม นี่ rank S นี่หว่า โอ้ ไม่น่าล่ะ อัพสิครับ งานนี้ นี่คือการอัปเกรดตัวละครครับผม กดไปเลยสิบสิบใช้แค่สองอันนี้นะฮะ จากนั้นฮะ เราก็อัพ ตรงนี้ครับผมเพิ่ม max level นะครับ แล้วก็อัดไป แล้วก็ max level ต่อ ก็จะ max level ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเพิ่ม skill ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผมทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้น นะครับ เมื่อกี้ ต้องอัพชอปเปอร์ก่อน แลดูแม่งเก่ง โอเค ตังค์ไม่พอละ มีท่านี้นะครับผม น่าจะใช่ โอเค ทีนี้ครับผม เราก็ ปลดล็อกตรงนี้ก่อน ตอนแรกจะไม่มีนะ หินครับผม ปลดล็อกหิน เพิ่ม เอช พี หรือจะเป็น เปลี่ยนเอาก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับ หรือจะอัปเกรดเลยก็ได้ ถ้าใครอยากเล่นสายอะไร นะครับ อัปเกรดไป วิ่ง อ่ะ จบ อยากรู้หนึ่งดาวเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็น คืออัพไปเถอะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนทีหลังก็ได้ นะครับผม อย่างเช่นลอง test ดู convert เป็น attack เจ็ดสิบสอง นะ ไม่ชอบก็เปลี่ยนไปเรื่อย นะฮะ ประมาณนี้ เราสาย attack ชอบแล้ว สาย item ครับผมกด auto ไปเลย จบ ง่ายที่สุด นะครับทีนี้เราจะเอาตัวอะไรออกแล้วก็ไปเลือกเลือกเอากัน นะครับนี่ก็หน้าหน้าหน้าของ ภาพใช้ได้ <laughs> โอเคด้านบนตรงนี้มีอะไรอ๋อไม่มีอะไรครับเป็นแค่เฮลเฮลธรรมดา ถ้าตัวละครเต็มสามารถอัปเกรดได้โดยใช้เพชรนะครับผม แล้วก็สมุดตรงนี้คือตัวละครทั้งหมดที่มีณตอนนี้ นี่เป็นไงซันจิ เอส เอส นะครับ อ่า ฟูจิทาโร่นะครับผมก็คงมีสกง skill เลย นะฮะแล้วก็ตามด้วย S ของเรา นะครับแฟรงกี้ เอส เอส นะครับรอเข้ามานะฮะมาโรก็แบบ อืมไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่ก็ยังมี บัวแฮนค็อกครับผมเซ็กซี่สุดๆนะฮะ นี่คือค่า status นะครับผมสุดยอด มีใครอีก มีคิรินะออกมาหมดเลยคิดก็มีนี่มังกี้ดีลูฟี่ S เรามีแล้ว มังกี้ไม่ใช่ เอส เอส นะครับคิดว่าน่าจะต้องเป็นอีกร่างหนึ่ง นะแต่ยังไม่มาไง ครับ พวกหน้าใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองดู นะครับลองเข้ามาดูกัน โอเค เรียบร้อยการอัพเอ้ยยังพึ่งดิลืมลืมลืมอันอัปเดตตัวละครก็มีเสื้อใช่ไหมก็มีอัพดาวอ่ะอัพดาวก็เหมือนกันนะครับผมใช้ ตัวละครอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีพวกนี้หกตัวแล้วก็นี่สี่ตัวตามด้วยใช้เพิ่มดาว นะครับดาวสิ้นสุดที่ไหนก็ตามนั้นอย่างเช่นตัวละครบางตัวมีแค่ห้าดาวก็ได้แค่นั้นนะครับผม อาเชปองไป recruit นะครับผมเกมนี้ recruit ใช้ สองพันสองไม่มี ครับเรา recruit อันนี้ก่อนดีกว่านี่ วิ่ง ก็แก๊กแก๊กไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยอันนี้ เปิดให้ดูสักหนึ่งทียังไง B S สามดาวเป็นหลักนะครับผม ส่วนด้านด้านขวาเนี่ยโอ้โห ใช้ได้ โอเคโครบี้สี่ดาว อ่ะประมาณนี้สำหรับ recruit แล้วก็ส่วนนี้เป็น เฮ้ยกูซีเหรอเฮ้ย คืออะไรอะ มีน้ำยาสองร้อยห้าสิบคืออะไรวะ แชมป์ อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้ด้วยเว้ย เฮ้ยใช้เดี๋ยวก่อน ไม่อยากรู้อันเนี้ยคืออะไรอ่ะ เอามีนี่ด้วยมีรอเอ้ยมีเอสมี ไอชื่ออะไรวะลืม โดฟามิงโก้นะโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ ก็มีเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับผม อ่ะโอเค ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนกัน ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไรแต่ว่า ไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่เปลี่ยนสายให้นะ ไป อือหือ save ไหมล่ะ เป็นคิสนะครับผม อีกทีไป อ๋อเป็นได้คิดว่ะ อันนี้ก็คิดไว้เฮ้ย โอเค ก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ก็ shop ก็เมื่อกี้ให้ดูแล้ว อันนี้เป็นแชทนั่นนี่แชทแล้วก็ quest ต่างๆนะครับทำแล้วก็มารับได้ด้วย achievement เหมือนกันทำอะไรเสร็จก็มารับ นะฮะ จดหมายครับผมจดหมายแบบ ปุ๊บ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 ลบ อันนี้เป็น quest นะอย่าลืม จิ้มได้เลย อีเวนต์นะครับผมไม่มีอะไรมากนะก็ส่วนใหญ่ก็คงเป็นซื้อของเห็นไหม นะครับ แล้วก็ เป็นที่อะไรนี่ โอ้ ทำไมถึงไม่ปลดล็อก ต้องเติมตังค์ใช่ไหม โอเคครับประมาณนี้นะ อ่ะก็ไม่น่ามีอะไรนะวันนี้ก็เป็นพวก Change Server ด้วย เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไป นะครับ ระบบเสียงปิดเสียงแค่นั้นไม่มีอะไรมากมาย แนะนำตัวจบนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ไปลอง เล่นดูแล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของ One Piece นะครับผมเกมง่ายๆสบายๆนะฮะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนี่ยเดี๋ยวมีคิดจริงๆด้วย ไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปละครับ